สวัสดีครับพี่น้อง ใกล้เพลมานี่ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้อง ได้หน่อไม้มาพี่น้อง หน่อไม้ งามๆพี่น้อง แม่บ้านกำลังดำเนินการ ฝานหน่อไม้ไว้ ตะแกงหยังเฒ่าแลง
แกงเปอะ
แกงเปื้อพี่น้อง งามๆเลยหน่อไม้ อ่อนๆพี่น้อง แม่ค้าของเราก็ เจียมกี่ละพี่น้อง
แกงสับ
ครับดู แกงเปื้อก็แซ่บด้วยพี่น้องละ เสียงรถดังหน่อยนึงเด้อพี่น้อง อยู่ใกล้ถนนครับผมบ้าน ค่อนข้างจะดังอยู่ ขอโทษขออภัยครับ เสียงดังหน่อยนึง ได้เฮ็ดได้ ขมมามื้อนี้จักโลนึงนี่ล่ะพี่น้องต้มเลยล่ะ จะได้บริไทยเบิ่งเนาะ แวะเก็บ เพิ่นไปขายกับข้าวเพิ่นแวะเก็บมาได้มาโลนึงนี่ล่ะ
แดดร้อนโพดว่าสิไปอีก บ่อยากไปร้อนหลาย
แดดมันร้อนโพดพี่น้องมื้อนี้ คักดูก็เลย กินข้าวเช้าแล้ววันนึงนี่พี่น้องข้าวเช้ากิน จน11 โมง แล้วพี่น้องข้าวเช้า ใช้บ้านผม กินประมาณนั้นน่ะข้าวเช้า11 โมงครับกินแทนข้าวเที่ยงนู่นแหละครับ กินข้าวสองเวลาพี่น้องกิน เช้ากับเที่ยงเอ้ยเช้ากับ แลง แค่นั้นแหละ แต่มีแต่ผู้ซ้ำบงผมนะพี่น้อง ก็แปลกกินข้าวหน่อย คือป้าเตียนอ้วนกันยังว่าพี่น้องกับข้าวไปเลยไม่ออกกินกับข้าวเสียบพี่น้อง ครับ งามครับพี่น้องอ่อนๆ พอเลยแกงเนาะพี่น้องเนาะแกงเปื้อ หมดเท่านั้นแล้วสดน้ำโกกๆแดง
เอาไปแกงไปขายยังบ่ได้แกงให้เจ้ากิน
ก็สิปั้นให้กินจักถ้วยนึงเสร็จ
โอ้ ซื้อเอาเลย
โอ้พี่น้องที่ไรซื้อเอาแล้วบัดนี้แม่ค้าว่าสิแกงไปขายพี่น้อง ซื้อเอาก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้แพงหรอกพี่น้องแกงไปขายก็ถุงละ30 บาทบ้านนอก ถุงหนึ่งก็เทใส่จาน ก้นลึก ง้อจนว่ามันสิท่วมจานพุ่นเด้ล่ะพี่น้อง ท่วมชามพุ่นอยู่ บ่แม่นน้อยแล้วครับกินแล้วอิ่มหมดครัวเลย ถุง30 บาท คักเติบอยู่ มันบอมกามากัดกันพี่น้อง สองตัว มีตัวงามเลย กระถาง มีต้น หมากไฟ คักเด้กินนำแหน่เด้อ
เฮาเฮ็ดหลายอย่างเฮาเฮ็ดอย่างละหม้อ
โอ้ยขายดีคักพี่น้องมื้อเช้านี่ก็ ออเดอร์ ข้าวเขาเจ้าที่เอากับข้าวไป วัดพี่น้อง เว้นไปวัด สั่งมาหลายหม้ออยู่มื้อเช้านี่ ก็พอได้ ใช้ได้สอย น้ำซุปไม่ออก ไปเรียนวัดนี่ล่ะขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวก็สั่งเอานำแม่ค้าล่ะ ตัวที่เฮ็ดแล้วมันก็หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะจักว่าอันนั้นบักพริกบักแพรวจักว่ามัน เครื่องปอกเครื่องปรุงเนาะจักว่ามันเรียนหาผักหามีมา แต่ก็คือยากนั่นน่ะ ซื้อเอาโลดมันจั่งง่าย มีคนเฮ็ดไว้ให้แล้ว เฮ็ดกินเองซุมื้อนี้ก็ สมัยใหม่เนาะบ่ค่อยได้เฮ็ดดอก เด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวสมัยใหม่ก็ ซื้อกินเองโลดมันจั่งง่าย
แกงไปร้อนๆนี่เพิ่นก็โอ้
คักเติบ ก็ใส่หลายอย่างพี่น้องแกงเปอะหน่อไม้ก็
ใส่หมากกระเจี๊ยบหมากอื้ออ่อน
ใส่หมากเจี๊ยบหมาก แนวอ่อนๆใส่กันหมากกระเจี๊ยบหมาก เขือหมากหยังก็ใส่ไป รวมๆกันพี่น้องผัก
ไม่เคยไปเก็บอยู่บักเขือพวง
เขือพวงก็ใส่นำหยังนำก็ หมดเท่านั้นแหล้วแกงเปอะ แซ่บขนาดล่ะพี่น้องซดน้ำโกโก้
เห็ดเฮามีหรือใส่เห็ด
ฮะ
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดนำ เห็ดเราก็มีแล้วเนาะพี่น้อง ใส่เห็ดนำซั่นล่ะ ไก่แล้วล่ะพี่น้องบ่หลายพี่น้องหน่อไม้ 5-6 หน่อ
ใหญ่เป็นหม้อใหญ่พุ่น
5-6หน่อก็ได้บ่แม่นบ่น้อยล่ะ บักหลาย ปานแล้วซอยแล้วก็ได้บ่น้อยเราบ่ได้ใส่แนวเดียวเนาะพี่น้องเนาะใส่หลายอย่าง ใส่หมากกระเจี๊ยบอ่อนแหน่ใส่ มะเขือแหน่ ใส่ หลายๆอย่างพี่น้องผัก ห่วย หม้อเบอร์ใหญ่เต็มมันยัดแล้วพี่น้อง คักเติบอยู่ครับ นี่ก็เตรียมวัตถุดิบเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมวัตถุดิบไว้ถ้า แกงซั่นน่ะ กับเมนูก็ เป็นแกงเปอะพี่น้อง แกงเปอะ รวมมิตรผักว่า สิว่าแต่แกงเปอะหน่อไม้ก็บ่แม่นเนาะรวมๆหลายๆผักเนาะพี่น้องเนาะ แกง อีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ก็ไทย คนไทยบ้านก็ จั่งซี้ล่ะ กินแนวอื่นก็บ่ถูกปากพี่น้องเอ้ยกิน แกงแนวอื่นก็ บ่ค่อยปานใดก็ มาแกงอีสานน่ะถามหากันเที่ยว ก็กินผักซั่นน่ะกินผักซดน้ำ เช้าแม่ค้าว่าบ่คู่กัน เอาไปเต็มหน้ารถเต็มท้ายรถ บ่คู่กันพี่น้อง ซุมได้ก็ได้ซุมบ่ได้ก็จ่ม จั่งซั้นล่ะ คักเติบ ปักเก่งแท้เด้อพี่น้องปับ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 บ่ย้านมือเจ้าของเลยล่ะพี่น้อง จ้างผู้ขาบ่ได้ดอกเด้อพี่น้อง เสียสินทรัพย์ฮอดมือเจ้าของพู้นล่ะ ใส่นำ แดดร้อนคักพี่น้อง ฝนสิตกบ่ซะเบิ่ง แม่นซุมข้าวแขวดีบ่ได้ถิ่มเด้พี่น้องซุม กัดกบๆเลย เรียบร้อยนะ เบิ้งยกเชอเบิ้ง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง งามเลยพี่น้อง สวยงาม คักอยู่ นั่นแหละครับผมถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับพี่น้อง ขอปิดคลิปไปส่ำนี้ครับผม
ไปต้มเนาะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง